สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ วันนี้ครับผมพาลูกค้านะครับมาชมนะครับเป็นตู้รองเท้าสองบานเปิดนะครับเป็นบานเกล็ดแล้วก็ด้านบนมีสองลิ้นชักด้วยนะครับสีเสี้ยนขาวนะครับไม้สักแล้วก็ที่ที่เห็นคุณลูกค้าคือตัวนี้เป็นไม้สักอายุเยอะด้วยหรือว่าเรียกว่าไม้แก่นะครับคุณลูกค้าพิเศษเลยนะครับหลังแรกของเราเลยนะครับทำออกมาสีเสี้ยนขาวเสร็จวันนี้เลยพาคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับทั้งชาว YouTube ชาว Facebook นะครับทุกท่านเลยแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับพามารีวิวกันนิดหนึ่งนะครับเบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าครับความลึกของเจ้าตัวตู้รองเท้าใบนี้นะฮะลึกอยู่ที่สี่สิบสี่เซนครับยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่แปดสิบนะครับเซนติเมตรนะฮะสูงรวมอยู่ที่เก้าสิบครับ มาพร้อมลิ้นชักสองอันด้านบนนะครับดึงออกมาด้านในนี่ครับสีเส้นขาวทำให้หมดนะครับทั้งในแล้วก็ข้างนอกเลยนะครับทางร้านเราใส่ใจรายละเอียดให้หมดเลยนะครับนี่ด้านในนะครับไม้สักทั้งหมดด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลงมาด้านล่างนะครับเป็นบานเปิดสองบานซ้ายขวาครับมีด้านในนะครับ มีมุ้งลวดกันตัวแมลงกันเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่จะเข้าไปรบกวนทำทำก่อกรรมความรบกวนให้กับรองเท้าของคุณลูกค้าได้นะครับด้านในมีหนึ่งชั้นสอง สาม สี่รวมชั้นล่างนะครับสี่ชั้นความสูงของแต่ละชั้นครับคุณลูกค้าชั้นบนเนี่ยความสูงอยู่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับชั้นที่สองเนี่ยสิบสี่เซนชั้นสามก็สิบสี่เซนชั้นล่างก็ประมาณสิบสี่เซนโดยประมาณนะครับก็ถามว่าใหญ่ไหมก็กำลังใช้ครับคุณลูกค้าน่ารักน่ารักของรองเท้าคุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชายอาจจะไว้ข้างบนครับคู่ใหญ่นิดนึงนะครับของตรงช่วงกลางเนี่ยอาจจะเป็นของคุณผู้หญิงได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับทรงเตี้ยเนี่ยได้เหมือนกันนะครับของคุณผู้ชายก็ได้โดยประมาณก็ผมตีให้ประมาณสัก ใหญ่ๆคะๆรวมเล็กก็ประมาณสักสิบคู่ครับคุณลูกค้าสองคนนะครับพอได้อยู่นะครับ สองบานเปิดน่ารักครับตัวนี้ยาวแค่แปดสิบเซนนะครับสูงเก้าสิบด้านในมีเขาเรียกว่ามุ้งลวด กุด้านในให้ด้วยนะครับกันตัวแมลงเข้าอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็สีเส้นขาวทำให้ทั้งหลังเลยทั้งภายในและภายนอกครับ ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นก้ามปูนะครับดูดตึกเนี่ยล็อกไว้เลยครับอยู่ตรงกลางก็จะมาพร้อมกับปุ่มเซรามิกนะครับปุ่มกระเบื้องนะครับลายสวยงามมาก มาด้านข้างครับด้านข้างเป็นไม้ทึบเต็มเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับสีจะเข้มนิดนึงคุณลูกค้าเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นนะครับก็คือเป็นไม้สักอายุเยอะนะครับไม้แก่ แต่ลายสวยครับเนี่ยครับลายสวยมาก นะครับลายไม้ชัดเจนครับแล้วก็ เสี้ยนละเอียด โชว์ชัดๆเลยฮะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ตู้รองเท้าสักใบหนึ่งไม่ควรพลาดคุณลูกค้าเราดูด้านหลัง นะครับด้านหลังเราทำสีให้หมดนะครับเป็นสีเส้นขาวนะครับด้านหลังก็งานความละเอียดทั้งรอบตัวเลยคุณภาพสวยทั้งตัวครับคุณลูกค้าฝากด้วยเลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้นะครับร้านเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยราคาของตู้รองเท้าใบนี้ครับลืมแจ้งราคาเลยครับคุณลูกค้าสีเสี้ยนขาวนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าเป็นสีเนื้อไม้ธรรมชาตินะครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้หน้าร้านมีพร้อมส่งหนึ่งใบต้องย้ำก่อนว่าคุณลูกค้าใบนี้นะตู้รองเท้าใบนี้นะใครอยากได้รีบมาเลยนิดนึงครับคุณลูกค้าเพราะว่าผลิตน้อยมากนะครับสีเส้นขาวมันต้องรอทำสีนานมากตอนนี้หน้าร้านมีจำหน่ายแล้วนะครับใครอยากได้อยากโดนรีบมาก่อนเลยรีบจับจองคนแรกเลยครับคุณลูกค้า ก็วันนี้ประมาณนี้ครับฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับอันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับเผื่อท่านใดยังไม่เคยมาผมขออนุญาตฝากกันนิดนึงนะครับหน้าร้านกว้างเลยนะครับสินค้ามากกว่าร้อยรายการครับคุณลูกค้าท่านใดที่ผ่านมานะครับร้านเราติดถนนด้วยนะครับขออนุญาตหมุนกล้องนิดนึงนะครับติดถนนเลยสามสี่เจ็ดปทุมบางปะหันแต่ร้านผมอยู่เขตอำเภอบางปะอินครับจังหวัดอยุธยาหรือสามารถ search ใน Google Map ได้เลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าฝากด้วยเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับก่อนจากกันไปเช่นเคยขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ